เมื่อถึงวัยหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องไขว่คว้าสิ่งจอมปลอมอีก เพราะชีวิตของคนเราไม่ได้มีเวลาให้เสียสักเท่าไหร่ ดังนั้นจงยืนอยู่บนความจริง ทำสิ่งที่บังเกิดประโยชน์อย่างแท้จริง อยู่กับคนที่ผ่อนคลายสบายใจและมีความสุข รวมทั้งเพื่อนของเราด้วย สิ่งที่วิ่งตามไม่ทันไม่ตาม สิ่งที่ไม่ใช่ของเราก็ไม่ต้องการ สิ่งที่แบกไม่ไหววางลงซะ ยิ่งเดินไปยิ่งห่างกันไปก็สุดแล้วแต่ใจของแต่ละคน ทำในสิ่งที่อยากทำและมีโลกทางจิตวิญญาณของตัวเอง อย่ากดดันตัวเองมากเกินไป หมั่นดูแลสุขภาพของตัวเองให้แข็งแรงและมีความสุข นี่แหละชีวิต เราทุกคนต่างเป็นนักท่องเที่ยวที่มาสู่ในโลกใบนี้ในช่วงเวลาที่แตกต่างกัน บางคนมาก่อนกลับก่อน บางคนมาก่อนกลับทีหลัง บางคนมาทีหลังกลับก่อน บางคนมาทีหลังกลับทีหลัง บางคนซื้อตั๋วแล้วแต่เกิดอุบัติเหตุก่อนเลยไม่ได้มา บางคนเพิ่งมาแต่ถูกส่งตัวกลับก่อนกำหนด บางคนถูกเนรเทศกลับ บางคนเชิญให้อยู่ต่อ บางคนไปเที่ยวกลับมาพร้อมกับชื่อเสียง บางคนไปเที่ยวกลับมาพร้อมกับชื่อเสียง ไม่ว่าจะมาก่อนหรือมาหลังกลับก่อนหรือกลับหลังเราก็ได้ชื่อว่าเป็นผู้มาเยือนในโลกนี้เหมือนกัน อยู่ที่เรานั่นแหละที่จะเลือกเมื่อเรามาสู่โลกนี้ว่าเราจะทำความดีหรือว่าทำความชั่วให้โลกได้จดจำรู้ไหมว่าหลายๆคนเนี่ยเข้ามาในชีวิตเราเป็นครูของเรา บางคนเนี่ยก็เข้ามาหลอกใช้เรา บางคนเนี่ยก็มาชื่นชมเรา บางคนก็เข้ามาเพื่อที่จะทดสอบเรา บางคนเนี่ยก็เข้ามาเพื่อที่จะสั่งสอนเรา บางคนเนี่ยก็เข้ามาสั่งสอนเรา ให้เรารู้จักคำว่าเจ็บ บางคนเนี่ยก็เข้ามาเพื่อที่จะสั่งสอนเรา ให้รู้จักกับคำว่าผิดหวัง คนดีเข้ามาสอนหลักความเมตตาให้กับเรา คนเลวเข้ามาสอนหลักแห่งการมีขันติให้กับเราเช่นกัน เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าทุกๆคนในโลกใบนี้เป็นครูของเราทุกๆคน หากจะเปลี่ยนแปลงใครให้เราเรียนรู้เอาเยี่ยงอย่าง เหมือนพระอาทิตย์ทำหน้าที่ของตนให้ดีก็พอ รุ่งอรุณเบิกฟ้า แสงสุริยาทอประกาย บางคนรู้สึกแสบตา บางคนรู้สึกคลายหนาว บางคนหลบเข้าร่มไม้ แต่พระอาทิตย์ก็ยังทำหน้าที่ของตัวเองอย่างไม่สะทกสะท้าน ฉะนั้นไม่ต้องคิดที่จะเปลี่ยนแปลงใคร ปล่อยให้เขารู้เองได้ด้วยตัวของเขาเอง เพราะเราต่างไม่ได้มาสู่โลกนี้ด้วยความบังเอิญ ฝากไว้ให้คิดครับ